คือเริ่มจากสมัยตอนที่สมัยผมเรียนนะครับคือนั่งคุยกับแม่ว่าแม่อยากลองเลี้ยงปูเพราะตอนนี้มันเป็นสัตว์เศรษฐกิจเนาะมีคนเริ่มเลี้ยงกันเยอะแม่เลยอยากลองเลี้ยงครับผมก็เลยลองมาเลี้ยงซื้อกระชังอะไรมาเลี้ยงตอนนี้จะเลี้ยงอยู่2รูปแบบครับมีบ่อปูนอยู่11บ่อแล้วบ่อดินอยู่1บ่อครับ
ฟาร์มของเรามีรายได้จากอะไรบ้างครับ
เกือบ 100% นะจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับแล้วก็จะมีพวกกระชังพวกอุปกรณ์การเลี้ยงปูครับกำลังวางแผนที่จะผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปูครับพวกน้ำพริกปูนาย่างน้ำพริกมันปูนะครับ 7-8 เดือนนี้ครับรายได้ของฟาร์มจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 หมื่นต่อเดือนครับตอบโจทย์ครับคือการเลี้ยงปูนาเนี่ยครับเราสามารถอยู่ที่บ้านทำกิจกรรมที่บ้านได้โดยที่แบบเราไม่ต้องออกไปข้างนอกไงเนาะครับแล้วก็มันยังทำให้แบบครอบครัวเนี่ยได้อยู่กันพร้อมหน้าด้วยนะแล้วก็มีความสุขด้วยที่ใช้ชีวิตอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนไกลครับถ้าซื้อปูจากฟาร์มเราไปได้ขายแน่นอนครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมนายณัฐวุฒิศรีวิชัยชื่อเล่นชื่อว่าอาร์ตนะครับจบจากวิศวกรรมโลจิสติกส์มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาเชียงรายครับเป็นเจ้าของฟาร์มณัฐวุฒิฟาร์มปูนาน้ำใสครับฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านเจตวันตำบลอุโมงค์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ
ช่วยเล่าที่มาของฟาร์มหน่อยครับว่ามีความเป็นมายังไงครับ
คือเริ่มจากสมัยตอนที่สมัยผมเรียนนะครับคือนั่งคุยกับแม่ว่าแม่อยากลองเลี้ยงปูเพราะตอนนี้มันเป็นสัตว์เศรษฐกิจเนาะแล้วมีคนเริ่มเลี้ยงกันเยอะแม่เลยอยากลองเลี้ยงครับผมก็เลยลองศึกษาข้อมูลดูหาจากในเน็ตบ้างแล้วก็ไปขอน้าครับที่รู้จักที่อยู่แถวแถวมอผมก็เลยลองมาเลี้ยงซื้อกระชังอะไรมาเลี้ยงพอมาเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วเราก็เรียนอยู่เชียงรายครับเนื่องจากเราจะไม่ค่อยมีเวลาครับอาทิตย์ไหนก็กลับมาดูทีนึงมันก็ตายไปเรื่อยๆครับพอมันตายหมดบ่อเราก็ เลิกทำไปพักหนึ่งจนผมเรียนจบครับ เรียนจบแล้วแม่เขาก็ไม่อยากให้ผมไปทำงานไกลครับเลยว่า เรามีโกดังข้าวอยู่ ว่างๆอยู่แล้วไม่รู้จะเอาไปทำอะไรครับ ก็เลยคิดว่าจะลองมาทำเป็นฟาร์มเลี้ยงปูดู ให้ผมลองศึกษาข้อมูลดูลองไปอบรมแล้วก็เริ่มเลี้ยงอย่างจริงจังนะครับ
ฟาร์มเราก่อตั้งมานานยังครับ
ฟาร์มผมก่อตั้งตั้งแต่เดือนกันยาครับเริ่มเปิดฟาร์มอย่างเป็นทางการตอนนี้ก็ได้ประมาณ7เดือน 7-8 เดือน
พื้นที่ของฟาร์มเราประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ30ตารางเมตรครับ
ฟาร์มของเราเลี้ยงปูกี่รูปแบบครับ
ตอนนี้จะเลี้ยงอยู่2รูปแบบครับมีบ่อปูนอยู่11บ่อแล้วบ่อดินอยู่1บ่อครับเพื่อศึกษาพฤติกรรมการใช้ชีวิตของปูในดินนะครับว่ามันมีพฤติกรรมยังไงครับ
ฟาร์มของเรามีรายได้จากอะไรบ้างครับ
เกือบ 100% นะจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับแล้วก็จะมีพวกกระชังพวกอุปกรณ์การเลี้ยงปูครับแล้วต่อไปนี้ก็จะเป็นกำลังวางแผนที่จะผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปูครับพวกน้ำพริกปูนาย่างน้ำพริกมันปูนะครับ
ตลาดของฟาร์มเราอยู่ตรงไหนบ้างครับ
ตลาดส่วนใหญ่เขาจะมาจากเพจเนาะเพจณัฐวุฒิฟาร์มปูนาน้ำใสครับแล้วก็จะเป็นแถวภาคเหนือเชียงใหม่น่านแพร่เนี่ยครับแล้วจะมีพวกภาคกลางบ้าง เวลาเขาสั่งมาในเพจเนี่ยครับหรือว่าจะผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาที่ฟาร์มเนี่ยก็จะซื้อกลับไป
ข้อดีของการเลี้ยงปูนามันตอบโจทย์ชีวิตของเรายังไงบ้างครับ
ตอบโจทย์ครับคือการเลี้ยงปูนาเนี่ยครับเราสามารถอยู่ที่บ้านทำกิจกรรมที่บ้านได้โดยที่แบบเราไม่ต้องออกไปข้างนอกไงเนาะแล้วปูนาครับมันเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายกินอะไรก็ได้เราไม่ได้ไปให้เวลาเขาขนาดนั้นเราเลี้ยงปูนาเราสามารถไปทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ครับที่ผมทำฟาร์มเนี่ยเพื่อวันข้างหน้าให้คนแก่ที่ดูแลร้านข้าวสารนะครับเขามีอะไรทำอยู่ที่บ้านเนี่ยเผื่อเขาเกษียณอายุจากตรงนั้นเขาก็กลับมาบ้านเขาก็ยังมีอะไรทำอยู่แล้วมันก็มีรายได้เข้ามาด้วยครับเขาจะได้ไม่เบื่ออย่างนี้เนาะครับแล้วก็มันยังทำให้แบบครอบครัวเนี่ยได้อยู่กันพร้อมหน้าด้วยเนาะแล้วก็มีความสุขด้วยที่ใช้ชีวิตอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนไกลอย่างเงี้ยครับ
ต่อเดือนเนี่ยฟาร์มเรามีรายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
จากที่เปิดมา 7-8 เดือนเนี่ยรายได้ของฟาร์มจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 หมื่นต่อเดือนครับ
ก็คือจากการขาย
จากการขายพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ขายอุปกรณ์การเลี้ยงปูครับ
ช่วยฝากถึงคนที่กำลังสนใจอยากจะเลี้ยงปูนาหน่อยครับว่าต้องทำยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับคนที่สนใจเลี้ยงปูนาเนี่ยท่านต้องสำรวจตัวเองก่อนเนาะว่าท่านสนใจจะเลี้ยงปูนาในรูปแบบไหนมี budget เท่าไหร่มีทุนเท่าไหร่ที่จะลงทุนเลี้ยงปูนาบางคนอาจจะซื้อแค่10คู่20คู่เพื่อไปศึกษาพฤติกรรมดูก่อนนะครับเพื่อให้เรารู้จักมันมากขึ้น ถ้าเราเริ่มเร็วนะครับตลาดปูนามันมีแน่นอนครับแต่ถ้าเราเริ่มเร็วเราก็จะสำเร็จเร็วเนาะถ้าวันนี้เราไม่ลงมือทำเราก็จะไม่มีวันสำเร็จเลยนะครับเราต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้เพื่อจะความสำเร็จจะได้เข้ามาใกล้เรามากยิ่งขึ้นนะครับ
ช่วยบอกช่องทางการติดต่อของฟาร์มเราหน่อยครับ
สามารถติดต่อฟาร์มได้จากเพจเลยนะครับณัฐวุฒิฟาร์มปูนาน้ำใสนะครับหรือว่าจะติดต่อมาที่เบอร์ 082-894-5232 ได้เลยนะครับยินดีครับให้คำปรึกษาทั้งการออกแบบบ่อวิธีการเลี้ยงสามารถเข้ามาโทรมาสอบถามหรือว่าปรึกษาได้ทุกอย่างเลยครับสำหรับท่านที่ซื้อปูจากฟาร์มเราไปนะครับถ้าท่านกลัวที่จะไม่มีตลาดรองรับทางฟาร์มเราจะมี สัญญาเพื่อรับซื้อคืนนะครับเพื่อให้ท่านอุ่นใจเนาะว่าถ้าซื้อปูจากฟาร์มเราไปได้ขายแน่นอนนะครับ
สุดท้ายนี้เกษตรกรไทยสร้างรายได้ก็ขอขอบคุณน้องณัฐวุฒิฟาร์มปูนาน้ำใสนะครับจังหวัดลำพูนขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ